สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WINN1 Channel และวันนี้อยู่กันในเกม Garena Free Fire และวันนี้ไปอยู่กันกับ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ช่อง SS 1 FF นะครับ แล้วจะมา1-1กับเขานะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยครับผม มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับหวั่นอยู่นะ ไปดูคลิปเขา ยิงหัวอย่างเดียวเลยอ่ะ กลัวแตกว่ะ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย เขาทำ YouTube เหมือนกันนะครับ จะขึ้นชื่อช่องเขาไว้ให้ อ้าวเขาหาย ไปอยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย <coughs> อ๋อเขาอยู่นู่นนะ บอกเลยเขาไม่ได้ยิงหัวผมแน่ อุ๊ย เมื่อกี้วางช้าไปนิด อุ้ยยิงได้อยู่นะ มานะ อ่ะพันยาไหมพันยาไหม <coughs> เฮ้ยเขายิงเลยว่ะ แป๊บนะเราเข้าวงก่อน <coughs> เขาไปสำถึงแทรกด้วยนะครับผม <coughs> อุ๊ยเจ็บ มาก ใช่ครับผมจังหวะนี้ <sighs> เมื่อกี้หวั่นมากเลยอ่ะ เขาบอกว่า Desert สองตานะ แป๊บหนึ่งนะครับ เขาเล่น Desert นะ นี่ ผมใช้อีกรหัสหนึ่งนะ ตอนนี้หวั่นนะหวั่นนะ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยวางไอ้วอลช้าไปนิด เราอยู่ต่ำกว่าเขาเราเสียเปรียบนะ เฮ้ยเขาชาร์จว่ะ อุ้ยร่วง ร่วง ขึ้นไปจะโดนหัวแตกไหมเนี่ย ไม่เนาะ อัดตัว <laughs> อัดตัว อัดตัวนี่เมื่อกี้หยุดไม่ทัน ได้อยู่ <coughs> หวั่นอยู่นะหวั่นอยู่นะ ในคลิปเขาแบบโอ้ยยิงหัวทุกเม็ดอ่ะ เขาลุกนั่งยิงหัว เขาลากเขาแบบสเต็ปเขาดีอยู่ เขาน่าจะเล่นโทรศัพท์กันกับผมนั่นแหละ หวั่นมากอะเมื่อกี้ แต่ว่า เฮ้ย จะชนะได้ปะวะ มันก็หวั่นอยู่นะ เขาเล่นตึงอยู่ โอ้ย ยิงแรก เอ้า ทำไมมันตั้งไอวอลไม่ค่อยจะติดเลยวะ ถอยกัน นี่เขาดันว่ะ หัวแตกไปดิ หัวไป หัวไปอีก <laughs> มีเจ็บ อุ้ย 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 หัว หัวว่ะ หัวว่ะ ยังชอบเลย <laughs> หัวว่า อีหัวผมเดียวเองนะเมื่อกี้ คือเขาแบบเขาวีเดียว ได้เหรอ เฮ้ยเขาซองคู่เลยอ่ะ เขาไปไหนวะ เขาไปข้างโกดังอ่ะ เอ้ยเขาอยู่ในโกดัง ขออาจจะเงียบนิดนึงนะ ใช้สมาธิ อุ๊ย ใช้ดีเซลว่ะ ไปได้ปะวะ อุ๊ยทำไมยังไม่ได้บล็อกวะ ทำไมยังไม่ได้บล็อกปุ่มกลับวะ อยู่นี่ <laughs> อัดตัวเขาอย่างเดียวเลย ปล่อยให้เขานั่นไปก่อน <coughs> หัวแตก ไป โดนหัวไปเม็ดหนึ่ง เอาไม่ไหวเลยอ่ะ อุ๊ยหัวแตก <laughs> ไม่ไหวเลยอ่ะ เฮ้ยเขายิงแม่นมาก SKS ว่ะฝั่งเขา ผมเล่นใช้โทรศัพท์2เครื่องนะเครื่องหนึ่งใช้สร้างรหัส อีกเครื่องหนึ่ง ใช้เล่นและอีกเครื่องหนึ่งผมไม่ได้ดูนะ แค่ดูว่าเขาใช้ปืนอะไรแค่นั้นแหละ เขาใช้ซองยาวปะวะน่ะ เข้าหัวนัดละเม็ดเองอุ๊ย <laughs> พันยาแป๊บ อุ๊ย ผมอัดตัวเขาอย่างเดียวเลยอ่ะ อ้าวไม่มีของแต่งเลย ไม่ไหวเลย ผมเนี่ยไม่ไหวเลยอัดตัวเขาอย่างเดียวอ่ะ3-2ถือว่าโอเคอยู่ สักครู่ นี่เขาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเขาอยู่ไกลเลย อาจจะนั่งไม่ค่อยนั่งตั้งไอวอลหน่อยนะ อุ๊ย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 เมื่อกี้วางไอวอลไม่ติดเกือบแล้วเกือบหัวแตกแล้วว่าอุ้ยเมื่อกี้ หัวแตกSKS ยิงหัว หัวแตกไปครับผม ผมไม่ได้เก่งอะไรมากนะ แค่พอจะเล่นได้ ฉันเป็นทะเล อุ๊ย มันต้องนั่ง เขาชาร์จว่ะเขาชาร์จว่ะ อุ้ย วายวอไม่ทันเฮ้ยอย่างชอบเลย ไอวอไม่ทันนะครับผม เราประมาทอะ ประมาทเยอะเลย เล่นสองสามกระบอกด้วยกัน ไม่ไหวเลยอะ เมื่อกี้ พอดี ประมาทไปนิดนึงครับผม เลย หัวแตก คือแบบเมื่อกี้เขาประมาทเราประมาทใครก็หัวแตกกันได้หมด อุ้ย ตายวางไม่ได้ เขาเล่น SKS นะ หวั่นนะหวั่นนะหวั่นนะ นี่เมื่อกี้เกือบแตกอะ เขาเจ็บหนักเหมือนกันนะให้เขาพันยาก่อน ให้เขาพันยากัน จบเลยมันไม่สนุก เฮ้ยอัดตัว อย่างเดียว ต้องขอโทษเขาด้วย <laughs> อัดตัวเขาอย่างเดียวเลย ซองสองกระบอกก็โอเคอยู่นะ แต่เมื่อกี้เขาบอกให้ยิงหัวนะแต่แบบเล่นตัวอย่างเดียวเลยอะตัวสองตาแล้ว ไม่ไหวเลยอะ ผมเนี่ย <laughs> ยังไงดี ให้เขาตาหนึ่งไหม งั้นจบเร็วไป คือแบบว่าเราแบบ อุ้ย รีโหลดกระสุนกัน พันยาเดท <laughs> อยู่นู่นเนาะ วิ อุ้ย <laughs> ไม่โดนตัวแล้วเมื่อกี้โดนตัวอย่างเดียวเลย เป็น SKS ด้วยมา เราตัดสินแล้วนะครับตอนนี้ยังชอบเลย ไม่ไหวเลยอ่ะ เขาชาร์จว่ะ เขาเข้าว่ะ อยู่ที่ไอ้ว่าหายดิ